สวัสดีครับพบกับช่องกาฟิวส์ ลำเพลิน Official นะครับ ใน ที่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่นครปฐมนะตลาด อะไรนะเดี๋ยวแปะชื่อไว้ตรงนี้ ใช่ วันนี้ก็ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม ก็คือว่าไม่ได้แสดงนะครับ วันนี้ เพราะว่าฝนตกหนักมาก ๆ เลย พื้นแบบแฉะเลยนะครับ แต่ก็พบกันใหม่วันที่8นี้นะครับ เจอกันแน่นอน วันนี้ก็ ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะ อันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ เวทีตอนนี้ก็กำลังเก็บ พรุ่งนี้ก็เจอกันที่สมุทรปราการ ไปเดี๋ยวพาเดินดูข้างทางไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของตลาด ที่นี่คือตลาดเสรีนะครับ พุทธมณฑลสาย5อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำ แล้วก็หาอะไรกินกันสัก เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ก็ครูไก่ ถ่ายให้ดู เจอพอดี นี่เป็นบรรยากาศ รถทัวร์ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เด็กสักพักก็จะไปหาอะไรกินนะ ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นก็จะไปหาอะไรกินก่อน แล้วค่อย กลับมาขึ้นรถครับ เดินดูว่าจะเจอใครบ้าง บางคนก็ยังไม่ได้ลบหน้าเลยนะครับ เพราะว่าฝนมาเร็วจริงๆ แล้วก็เก็บของกันไม่ทันเลย
ผู้ได้ว่างแล้ว
อาบน้ำหรือยังครับ
ยังเลยครับ
บรรยากาศ หลังเลิกงาน
วันนี้จ่ายค่าตัว 20 บาท
หาของ โอเค เดี๋ยวพาไปเดินหาของกินดีกว่า อันนี้ก็อยู่หน้าตลาดแล้ว ฝนก็ยังลงอยู่เลย ตอนนี้มาหาอะไรกินนะครับ มีร้าน ขายของเยอะอยู่
กินข้าวกับเกาเหลา กินเกาหลีเอ้ยกินเกาเหลา
อุ้ย ได้เมนูอะไรกินน่ะ
ข้าวเหลาค่ะ
เกาเหลา มันฟ้า
อะไร
เกาเหลา แซ่บบอ
แซ่บร้อนๆ ตอนนี้กินอาหารว่างนะครับ สั่งได้เลยนะครับ
ไหน
อาหารว่างครับตอน
โอ้ ว่างจริงด้วย โห
จะเป็นเราก็ว่างงานด้วยครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่แค่อาหารว่างธรรมดาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นถึงว่างงาน
อ๋อเนื่องจากฝนฟ้าอากาศนะครับมีการทำนายมาแล้วล่วงหน้านะครับ ว่าฝนกำลังจะมา
<laughs>
กำลังฟ้อนได้ประมาณ5 เพลงครับกำลังม่วนเลยกำลังได้ที่เลยครับ
ใช่กำลังสนุกเลย
ฝนก็ ตูมลงมาเลยแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับทั้งฝนทั้งลมนะครับ
จะไปหาของกินกันดีกว่า
เอามันยกเลิกอยู่ไหน
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่ที่หน้างาน เดี๋ยวมาดูว่าจะได้อะไรกิน มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ
อะไรทับทิมสยามเหรอ
สำหรับคืนนี้ อันนี้มีเล้งด้วยเขาบอกข้าวอยู่กับพี่สอง
ไม่ได้เล้ง
อะไรอันนี้คืออะไร
ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมู เนี่ยอยู่ร้านตรงนี้เลย ข้างหน้าตลาด อะไรเนี่ย
ตลาดเสรี
ตลาดเสรี
เอาเกลือมาป่ะ เกลือมาป่ะ
โอเคครับยังไงวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย